สำหรับเรื่องนี้นะครับเรียกว่าฟ้าหลังฝนก็ว่าได้ฮะสำหรับกุ้งพลอย กนิษฐรินทร์หรือว่าติ๊กบิ๊กบราเธอร์ครับที่ก่อนหน้านี้นั้นเจอมรสุมชีวิตมาหนักหน่วงเลยทีเดียว ล่าสุดครับได้ทุ่มทุนเปิดร้านซาลอนกว่า 7 หลักย่านอโศกพร้อมกับอัปเดตเปิดใจเล่าหัวอกคนเป็นแม่ครับที่ได้ใช้ชีวิตกับลูกสาวน้องวีจิสมใจ หลังหันหน้าปรับจูนกับอดีตสามีหนุ่มศรราม พร้อมขอบคุณฝ่ายชาย และเล่าชัดวินาทีหันหน้าคุยกันเพื่อลูก
จะบอกว่ามันเหมือนเป็นปีที่ผ่าน ทุกข์ผ่านทุกอย่างมาแล้วนะคะ แล้วก็ คือมันไม่มีเรื่องอะไรที่จะทำให้เราต้องไปอ่อนแอเหมือนเมื่อก่อน คือเราไม่วนลูปอะค่ะ แล้วพี่ก็ไม่โทษว่าอดีตอะมันคือสิ่งที่เลวร้าย พี่คิดว่าถ้าวันเนี้ยพี่ไม่มีอดีต มันก็คงไม่มีพี่วันเนี้ยพี่กุ้งพลอยณวันเนี้ยค่ะ อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง ผิดบ้างถูกบ้าง พี่ก็คือมนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรนะคะ แล้วพี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มมากๆ ซึ่งพี่หนุ่มใจดีกับพี่มากๆนะคะ ณ ตอนนี้จากที่เราคุยกันหลังบ้านเสร็จอะนะคะ พี่หนุ่มก็อัปเดตเรื่องลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลูกไม่ป่วยไม่สบาย พี่หนุ่มก็จะโทรมาบอกอะไรอย่างเงี้ยด้วยตัวเองนะคะ พี่ก็ถือว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ หลังจากที่เราผ่านอะไรกันมาได้เยอะนะคะ ขอบคุณที่ทำให้แบบพี่มีความรู้สึกว่าเขาให้พี่ทำหน้าที่แม่ คือ ปีนี้เข้าปีที่3วีจีเนี่ย เพิ่งจะเอาดอกมะลิมากราบพี่อะนะคะ อันนี้พี่ก็ขอขอบคุณพี่หนุ่มมากๆ แล้วก็เวลาเจอเขามารับลูกส่งลูกเนี่ยค่ะ เราก็มีบทสนทนาคุยกันให้ลูกเห็นถึงความอบอุ่นระหว่างพ่อกับแม่ ณ วันนี้พ่อกับแม่เนี่ยจะผ่านอะไรไม่เข้าใจกันทะเลาะกันผ่านสื่อมาเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้เราร่วมมือกันเราช่วยกันหยุดนะคะ เพื่อประคับประคองลูก เราก็มานั่งตกลงกัน แล้วก็คุยกันได้ดี